สวัสดีค่ะ เย่ อันนี้เป็นเกมที่เราหามานะ เดี๋ยวนะ กดเริ่มกันเลย ก่อนจะเล่นเราต้อง มีการตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะ มีหลายคนบอกว่าปุ่มอย่างนี้ทำยังไง มันคือไปดูเราได้ที่ไอคลิปทำปุ่มนะ สอนทำปุ่ม ลองไปดูก็แล้วกัน ถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ต้องใส่หูมาโรงเรียนด้วย ดูหน้าหน่อย มีมีดข้างๆด้วย เดี๋ยวเราลองเดินชมดูโรงเรียนกัน ภาพมันแบบว่าหน่วงมากเลย 12 เฟรมเรทนะ สวัสดีเธอ โรงเรียนนี้คือ นิ่งกันจริงๆ คนนี้มีสาย คนนี้น่ารักอยู่ สวัสดีเธอ เราเป็นเพื่อนกับเธอได้ไหม เดี๋ยวนะ ทำไมมีเราใส่ชุดไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลย เรามาผิดโรงเรียนปะเนี่ย นี่เธอ นี่เธอ นี่ชื่อโรงเรียนอะไรหรือ เรามาผิดใช่ไหมเนี่ย ไหนว่ามันไม่มีกระจกเลย เธอยืนเอ็กทำไมเนี่ย ไหนไปดูข้างบนกัน กดวิ่งได้ไหม ทำไมกดวิ่งไม่ได้อ่ะ มีสภานักเรียนด้วย น่ารักมากเลยเธอ เธอค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวนะ คือภาพมันหน่วงมากเลยอ่ะ ใครที่ไม่ชอบภาพหน่วงอย่างนี้ก็ขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีเธอ อันนี้เป็นเดินชมดูโรงเรียนนะ ไหนดูห้องหน่อย ครูไม่มี
ในขณะนี้เพคะถึงแม้ว่าสถานการณ์การติดเชื้อโควิด-19 จะดีขึ้นแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่กลับสู่ภาวะปกติ หม่อมฉันใคร่ขอพระราชทานอนุญาตทูลกระหม่อมให้คำ แนะนำกับประชาชนในการฟื้นฟูสุขภาพ และจะทำอย่างไรในช่วงที่เราปลอด
ไหนดูซิมีอะไร
จริงๆที่ว่า สถานการณ์โควิดดีขึ้นนั้น
ไม่มีอะไรเหรอ งั้นก็ไว้ติดตามชมกับเกมต่อไปนะคะอันนี้แค่มาเดินดูโรงเรียนด้วยนะคะ มีอีกหลายเกมที่คล้ายแฟนนี่ให้เราลองเล่นกันค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันเกมหน้านะคะ